ไอ้ตาล มึงอยู่ไหนวะ ไอ้ตาล มึงออกมาดิ
ครับเสี่ยครับเสี่ย มาแล้วครับเสี่ย เฮียมาถึงบ้านผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่มึงกล้าแกล้งโง่ใส่กูเหรอ หนี้ที่มึงติดกูไว้อะเมื่อไหร่จะคืน มึงบอกว่าสิ้นเดือนไม่ใช่เหรอ แต่นี่ผ่านมา2 อาทิตย์ละ ไหนละเงิน
คือ ผมยังไม่มีครับเฮีย ผมขอเวลา อีกสักนิดได้ไหมครับ
ขอเวลา ขอเวลาเหรอมึง ขอเวลาเหรอ มานี่ มานี่ มึงนี่ผัดกูมาหลายรอบแล้วนะ นี่มึงคิดว่ากูคุยง่ายมากใช่ไหม ฮะ กูว่ามึงเนี่ย คงอยากจะไปดำน้ำในบ่อปลากูแล้วสินะ เฮ้ย จงอาร์ต จัดการดิ
เสี่ยครับเสี่ยครับ ผมขอร้องครับ เสี่ย ให้โอกาสผมหน่อยนะครับ ผมขอเวลาอีก สัก2-3 วันนะครับ ผมจะหามาคืนเสี่ยเลย
2-3 วันเนาะ2-3 วันนะ มึงคิดว่ากูจะเชื่อมึงอยู่อีกเหรอ มึงพูดแบบนี้ไปกี่ครั้งละ วันนี้กูมาหามึงถึงที่บ้าน มึงจะให้กูกลับบ้านไปมือเปล่างั้นเหรอ
หรือว่าเสี่ย เอาเมียผมไปก็ได้นะครับ เมียผมแจ่มมากเลยนะครับ
<laughs> นี่มึงดูถูกกูเหรอ คนแบบกูเนี่ย ผู้หญิงแบบไหนวะ ที่กูยังไม่เคยเจอ
เสี่ยครับผมขอร้องแล้วครับเสี่ย เอาเมียผมไปขัดดอกกันก็ได้นะครับ ผมขอเวลาอีก2-3 วันอ่ะ
ฮัลโหล ฮะ โอเคโอเค เดี๋ยวกูจะรีบไปตอนนี้แหละ วันนี้กูมีธุระด่วน ไว้กูมาหามึงใหม่นะ ตรงอัดกับ
พี่ตาล พี่ตาล พี่เป็นอะไรเนี่ย
เอ้ย เอ้ยอย่ามายุ่ง
พี่ตาล นี่พี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
ทำไมมึงเพิ่งกลับมา มึงไปซื้อข้าว หรือมึงคิดจะแอบหนีกู มึงจำไว้เลยนะ ถ้ามึงคิดจะหนีกูแล้วก็ มึงเจอดีแน่ ไปเตรียมกับข้าวให้กูได้แล้วไป กูหิว
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ แม่ แม่เป็นอะไรมากไหมครับ ผมได้ข่าวว่าแม่เป็นลม แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก แม่ทำกับข้าวของโปรดของลูกไว้ เราไปกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวแม่ค่อยเล่าให้ฟัง
ครับแม่
พี่ตาลอย่านะ เอามาให้หนู
ปล่อย
พี่ตาลเอามา
เอามันนี่
พี่ตาล อย่าทำแบบนี้เลยนะพี่ นี่มันเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของหนูแล้วนะ พี่อย่าเอาไปเลยนะพี่ตาล
ปล่อย กูบอกให้ปล่อยไง
พี่ตาล พี่เลิกเล่นเถอะนะพี่ บ้านเราไม่มีข้าวจะกินแล้วนะพี่
ปล่อย ปล่อย เฮ้ย บ้านนี้กูใหญ่สุด กูจะเอาอะไรหรือกูทำอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของกู มึงไม่มีสิทธิ์ค้านมึงเข้าใจไหม
ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนาย
ต้องงี้สิวะ
โถ่ย หมดตูดเลยกู ที่รัก เงินยังมีอยู่ไหม
จะมีได้ไงล่ะ ทั้งสร้อยแหวนเงินทองของหนูเนี่ย พี่ก็แพ้ให้เสียเขาหมดแล้วนี่
ที่รักถ้าเราไม่เล่นต่อเนี่ย เราก็ไม่มีเงินคืนเสียดิ ไงดีวะ เสียครับ ผมขอยืมเงินเสียเพิ่มอีก10,000เสียครับ
อะไรวะไอ้ตาล เงินที่มึงยืมกูไปเนี่ยมึงยังไม่คืนเลย แล้วมึงยังกล้าคิดจะมายืมเงินกูเพิ่มอีกเหรอ
เอาหน้าเสีย ให้ผมยืม10,000นะเสียนะแค่แป๊บเดียวเองยืมแป๊บเดียว ถ้าผมคืนทุนเนี่ยผมจะรีบคืนเสียเลย แล้วก็รวมของที่ติดเสียด้วย
วันนี้กูอารมณ์ดี เงินที่มึงติดกูไว้เนี่ย กูอนุโลมให้มึงคืนเดือนหน้า แต่วันนี้มึงไม่มีเงินแล้ว มึงก็กลับบ้านไปซะ
ใช่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเล่นละ เสียเวลาฉันหมด ฉันจะไปทำงานต่อ
พี่ตาล เรากลับบ้านกันเถอะนะพี่ เสียเขาก็เลื่อนเวลาคืนเงินให้เราแล้วอะเดี๋ยวเราสองคนไปช่วยกันหาเงิน แล้วก็หามาคืนเสียเขานะ นะพี่นะ
หุบปาก เสียครับ ให้ผมยืมแค่5,000ก็ได้ครับเสียนะครับเสีย
ถ้ามึงอยากได้เงินจริงๆเนี่ย มันก็ง่ายนิดเดียว จริงๆแล้ว เมียมันก็สวยดีนี่
ได้ครับเสีย ถ้าเสียชอบเนี่ย เสียเอาไปจัดสักดอกสองดอกก็ได้ครับ ที่รัก คุณช่วยผมหน่อยนะ คุณช่วยไปมีอะไรกับเสียหน่อย ผมจะได้มีเงินมาทำทุนไงนะ
พี่ตาล นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ พี่จะให้ฉันเอาตัวเข้าแลกเนี่ยนะ
อีนุ้ย มึงลืมไปแล้วเหรอ ว่ากูเป็นคนพามึงออกมาจากซ่องนรกนั่น กูเป็นเจ้าชีวิตมึง กูสั่งอะไรเนี่ยมึงต้องทำตาม เสี่ยครับ เดี๋ยวเสี่ยเนี่ยเชิญตามสบายเลยนะครับแต่ว่าเสี่ยต้องเอาเงินให้ผมก่อน
เออ แต่กูไม่ใช่แค่จัดอีนี่ดอกสองดอกนะ แต่กูจะพามันไปอยู่ด้วย แลกกับหนี้ที่มึงติดกูทั้งหมด 30,000 บาท
ได้เลยครับเสี่ย
ต้องงี้สิวะ อ่ะ <laughs> ไอ้แอ๊ก
ครับ
มึงมาเล่นแทนกูหน่อยสิ
ได้ครับนาย
มานี่
ปล่อยนะเว้ยปล่อย
มา
ปล่อย
มาแจกแจกแจก
เสี่ยคะ เสี่ยอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูขอร้องนะคะเสี่ย เสี่ยจะทำอะไรหนูก็ได้นะคะ แต่ว่าเสี่ยอย่าเอาหนูไปขายเลยนะคะ หนูขอร้องนะคะ
เสียไม่ทำอะไรหนูหรอก ในนี้มีเงินอยู่50,000 บาท เธอเอาไปเป็นทุนเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ
ทำไมเสี่ยถึงช่วยหนูคะ
เพราะว่า ฉันติดหนี้บุญคุณเธอไง
ทำอะไรอะ หยุดเลยนะ คุณ คะคุณ ค่อยๆนะคะคุณ
นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
คุณน่าจะเมาแดดนะคะก็เลยเป็นลมไป
ผู้หญิงที่เธอช่วยไว้เป็นแม่ฉันเอง ผู้หญิงดีๆแบบเธอ ไม่ควรเจอผู้ชายเร็วๆแบบนั้น ต่อไป เธอเป็นอิสระแล้วนะ
เสียพูดจริงเหรอคะ
จริงสิ ฉันจะพูดเล่นทำไม เธอเอาเงินนี้ไป แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะ ชีวิตเธอมีค่ามากกว่านั้น อย่าให้คนอื่นมาทำให้เราด้อยค่า อ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงดีๆแบบเธอไม่ควรเจอผู้ชายเร็วๆแบบนั้น ต่อไปเธอเป็นอิสระแล้วนะ
มานี่ปล่อยกูนะเว้ย
มานี่
เอ้ยปล่อยกู
มานี่ มึงชอบโกงกูนักใช่ไหม ชอบโกงกูนักใช่ไหม